บรรดาเพ,พื่อนพิสุทธิ์สะพาเนทั้งหลายและบรรดาญาโยพระพุทธบริษัทนี้ทานก่อนนอนวันนี้ก็ต่อเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าเพราะว่าตอนนี้ไม่มีนำมนต์เสแล้วเลิกกันที่เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปเมืองพายสารีพายเจ้าพิมิสารจัดการบูชาใหญ่ไปส่งลงน้ำถึงคอ แล้วทางเมืองไัยสลีก็จัดการบูชาใหญ่มีการปร,ราบพื้นที่ทั้งสองฝั่งแปดแปดโยดโรยดอกไม้ห้าสีแค่เขา่าแล้วก็พากันจัดฉัดให้มีการบูชากันหนักและเวลาที่พระเจ้าทรงเหยียบพื้นธรณีเมืองไัยสลีคือฝั่งโน้นเป็นข้างแรกฝนตกหนัก บรรดาพระสงฆ์นั่งไปชมกันว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆบรรดาเพื่อนทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าที่เราอยู่กับท่านมาปีเศษยังไม่เคยเห็นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชิตแสดงปาฏิหาริย์อย่างคราวนี้เป็นอัศจรรย์มากต่างคงต่างชมกันอย่าปากเปียกปากแฉะเวลานั้นพระพุทธเจ้าทรงประดิษฐอยู่ในพระมหาวิหาร อาศัยความเป็นทิพย์ของโสตประสาทสมเด็จพระบรมโลกรนาดฟังพระคุยกันก็เข้าใจฟังรู้เรื่องหมดและลีลาขององค์สมเด็จพระบรมสุขทังฟังให้ดีนะครับบรรดาเพื่อนพิสุสมันเนนพระพุทธเจ้าใช้ลีลาแบบไหนเราเป็นสษาว่าององค์เขาจสมเด็จพระจอมไตรต้องใช้ลีลาแบบนั้น อย่าทำปากเพ่อพลอยว่าคนน้นว่าคนนี้น้องปากสีอย่างนั้นสินห้าไม่มีกำหมดสิบไม่มีมันก็สินสองรอยี่จ็ดมันก็มีไม่ได้ <c oughs> ในการคัดขัานคําสอนพระองค์สมเด็จพระจอมใจพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นเดรัรฉถีอันนี้ขอทุกท่านระมัดระวังนะครับอย่าเดินตามเสือ เพราะเสือมันเป็นสัตว์ร,ร้ายมันวิ่งเร็วเราวิ่งไม่ทันเสือโพธิสุดมดจะกัดตายรวมความว่าเมื่อบรรดาประสง์ท่างหลายนั่งไปชมกันถึงความหัศจรรย์อย่างนั้นองค์มสมเด็จประสง์ทันทราบหมดทุกอย่างก็ยินหมดสมเด็จพระบรมสุคตจยงมาพิจารณาว่า,า,า,าถ้าเราไปเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง เธอจะมีประโยชน์กับพวกเธอบ้างไหมก็ทราบว่าเมื่อคุยจบเล่าเรื่องนี้จบอณิสงจบเหตุนะ่ะมันดาท่านที่ฟังอยู่ทั้งหลายเหล่านั้นจะได้อย่างน้อยได้ประโสดาบันถึงอรหรันเมื่อเห็นว่าประโยชน์มีองค์สมเด็จจินศรีก็สมพระเดชไปเมื่อเข้าไปใกล้ถึงที่นั่นแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็ปูอัสนะคือปูผ้า อารธาธนายองค์สมเด็จพระบัธธิตแก้วประทับนั่ง <c oughs> โดยเจริยาของพระเจเจ้าพระสงต้องทําตามท่านรู้ทุกอย่างแต่ก็ต้องถามว่าพิกวีดูก่อนพิสุททั้งหลายเธอนั่งคุยกันเรื่องอะไรมันดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลในสงสาร สมเด็จพระบรมโอรสาธิจ้าจึงได้มีพระพุทธติการถัดว่าดูก่อนพิสุ์ทั้งหลายการที่ก็ปราดปราบทางให้ราบเรียบก็ดีแปะกิแลแปะโยดโรยดอกไม้ห้าสีก็ดีกานร,ร่มก็ดีเวลเาเหยียบแผ่นดินฝั่งโน้นฝนตกก็ดีอันนี้ไม่ใช่บรารมีที่แตถ่ายกฏบำเพ็ญบรารมีมาดีเต็มและเป็นพระพุทธเจ้า และก็ไม่ใช่นมภาพของเทวันดาห,หรือผมเรนนาบันดาลแต่ว่าเป็นผลความดีในการขอนก่อนท้าทาคตที่ทำบุญนิดนๆหน่อยๆแต่ว่ามีผลมากเม,มื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระพายเจ้าผทตัดอย่างนี้แล้วก็ทรงหยุดอยู่ทางนี้เป็นดีลาก็องค์สมเด็จพระบรมครู ถ้าไม่มีใครอารัธนาให้เล่าต่อไปท่านก็ไม่เล่าอันนี้ต้องฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีแล้วก็จําไ้ด้วยว่าคนถ้าเขาไม่มีศรัทธาให้เราพูดเราจงอย่าพูดถ้าพูดไปหน่อยหนึ่งไม่ทันจบเขาไม่สนใจฟังเลิกกูซะเลยอย่าไปพูดให้มันเหนื่อยนะเมื่อเขาไม่สนใจฟังต้องดูตัวอย่างุูธเด้าว ในเมื่อพระเจ้าตรัสอย่างนั้นแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงอาราธนาองค์สมเด็จพระประทีปแก้วให้ทรงตัดเรื่องราวความเป็นมาท่านยังทรงตัดว่าพิกเวดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายในการก่อนนี่ผมก็จะจำชื่อบ่ายเขไม่ถูกก็เมือตะกสีลา ที่ในเมืองตักศิลาในสมัยนั้นมันคนละสมัยก็สมัยที่พระองค์อยู่นะสมพระองค์เองอยู่เมืองตักศิลาเวลานั้นเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้บรรลุอวิเศษสมาธิโพธิญาณเป็นพรามณ์มีชื่อว่าสังขะใช่ไหมดูตำราก็าบอกมีพราหมณ์คนหนึ่งมีชื่อว่าสังขะแล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าสุสีมะ เป็นนั้นว่าพราหมณ์ชื่อว่าสังขานี่มีลูกชายคนหนึ่งที่เมืองตักศิลานะครับชื่อว่าสุสีมะต่อมาสุสีมะโตอายุสิบหกปีก็อยากจะเรียนไตรเพศก็พราหมณ์นี่ก็ถือว่าเรียนไตรเพศแล้วก็ถ้าจบเป็นพราหมณ์ชั้นดีก็เหมือนกับพระเราเรียนจบพระไตรบิดกที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเห็นใบลานเปล่าเทราไรไหม จบพอใจบีดกถ้าไม่ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาให้ดีไม่มีอะไรเป็นผลลงนรกอย่างกระทั่งกับบิลาพิคุมีการทนงตัวดัดแปลงคําสอนของพระพุทธเจ้าพรุทธเจ้าสอนนี้ก็บสอนไปอย่างนั้นเมาโมเมา,มา,มา,มาในลาบเสการะมีคนเคารพนับถือมากกับโกหกหมดเท็จอ hmm. ย่างไอ้ลิงดํามันเป็นลิงตั้งแต่เด็กๆพระพุทธเจ้าเรียกว่าไอ้ลิง นี่เนี่ยเขามีนี่เขาเรียกว่าลินทาโคดเลยในความจริงผมที่เข้ามาในเขตพุทธศาสนาผมเตรียมการเป็นพ่อคนมาตั้งหลายปีเด็กยังไงสามารถทําคนให้มีลูกได้แต่บังเอิญมันไม่มีลูกทั้น,นั้นเนี่ย <c oughs> อาชีพนี้เป็นอาชีพประจาของผมอะปกติเลยนี่เวลาบวชมันถึงได้เบื่อบวชอยู่ได้นานเพราะอะไรเอื้อม อาหารได้กินม,มีมากเกินไปมันก็เอื่มคนที่ไม่มีกินก็หิวแต่คนมีมากไปก็อื่อมอย่างพระพุทธเจ้าท่านก็เอื่อมเหมือนกันบรมวงเลยร์ท่านมากเกินไปท่านก็อื่มอย่างกับท่านอะไรล่ะเนียจมูกก็ไม่ดีไปนันว่าเขาเล่าต่อไปดีกว่า เมื่อท่านสุสีมะท่านต้องการจะเรียนลูกชายจะเรียนลูกชายเจ่อสุสีมะนะพ่อทตี่สังขะต้องการจะเรียนลูกต้องการจะเรียนไตรเพศเรว่าท่องมนพ่อก็บอกว่ามีพรามเป็นเพื่อนของพ่อที่อยู่ในเมืองเขาเก่งมากก็พาเขาก็ไปหาเพื่อนของพ่อที่เป็นพราม์ เพื่อนของพ่อที่เป็นพรานก็ดีมากรู้เป็นลูกของเพื่อนเขาเต็มใจสอนด้วยความเต็มใจท่านสุสีมะเรียนไม่ช้าไม่นานเรียนจบเร็วมีความฉลาดมากเพื่อนของพ่อดีใจมากรักมากแต่ว่าท่านสุสีมะเป็นคนมีปัญญาสูงบรารมีเต็มเมื่อเรียนไตรเพื่อจบก็มาไข้ครวน ว่าความรู้ที่เราเรียนนี่มันได้แต่ในเบื้องต้นกับทำกลางเห็นเท่าน,นั้นเองเห็นเบื้องต้นกับทำกลางแต่ไม่เห็นที่สุดญาติโยงพุทธบริษัทเข้าใจไหมได้เพื่อนพิสุสงฆ์สมณรนนที่รักเข้าใจไหมเบื้องต้นคือการเกิดเป็นมนุษย์ตัวเทวดาทำกลางคือการเกิดเป็นพรหม ้าที่สุดแต่หมายความหนีการจากการเกิดต่อไปคือนิพพานว <c oughs> ิชาของพรามไม่มีท่านสุสิมะพิจาครณาไข่คนแล้วไข่คนเอกเอมันไม่ถึงที่สุดมองไม่เห็นี่สุดว่ามันจะไปจบชีวิตเมื่อไหรนั่นหมายความไอ้เกิดแก่เจ็บตายมันน่าเบื่อแล้วไม่ควรจะเกิดแก่เจ็บตายต่อไป มันควรความรู้ที่เราเรียนคนนี้พ้นจากการเกิดการแก่แก่การเก็บการตายจริงก็ไปถามอาจารย์โลกท่านลงครับความรู้ที่ศึกษาเนี่ยผมมองเห็นแต่เบื้องต้นกับทํากลางแต่ก็ไม่เห็นที่สุดพอจะเข้าใจในที่สุดไหมครับก็จะสอนผมได้ไหม <c oughs> ท่านพ่อบุญธรรมหรือท่านลุงก็บอกว่า ฉันก็เห็นแค่นั้นเหมือนกันเห็นได้แค่เวอ,ตองต้นกะตั้งกลางที่สุดก็มองไม่เห็นท่านสุสินมะก็ถามว่าใครครับที่จะเห็นท่านพ่อก็ท่านเพื่อนของพ่อก็เลยบอกว่าเขาี้็ิเรือสีในป่าเรือสีในป่าเห็นที่สุดท่านสุสินมะก็ลาไปหาเรือสีในป่าในป่าโดยความจริง พระรามเขาคิดว่าเป็นฤาษีได้ความจริงเป็นพระระเจกพุทธเจ้าเวลานั้นพระประเจกพุทธเจ้ามากเพราะเป็นเวลาว่างจากพระรพุทธเจ้าเมื่อสิ้นศาสนาพระเจ้าองค์หนึ่งก็มีพระประเจกพุทธเจ้าบรรลุขึ้นมาไปหาพระประเจกพุทธเจ้าถามถึงที่สุดเชิงการปฏิบัติให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายพระประเจกพพุทธเจ้าบอกคณะของเรามี คณะของเราทุกคนเนี่ยศึกษาถึงถึงที่สุดในการทั้งหมด <c oughs> แล้วเมื่อศึกษาถึงที่สุดแล้วต่อไปขึ้นชื่อว่าการเกิดแก่เจ็บตายจะไม่มีอีกมีแต่ความสุขมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขตายไปแล้วก็พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องเคแก่เจ็บตายต่อไปท่านสุเสมะก,ก็ขอศึกษา มรนดาพระบาเจเพื่อเจ้าผู้เป็นอโมรโสก็บอกว่าศึกษาได้ที่นี่ไม่หวงใครอยากจะศึกษาศึกษาได้ก็ขอเรียนเดียวนั้นถ้าบอกเรียนเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอกเพราะแต่งตัวไม่เหมือนกันคนจะเรียนวิชานี้ต้องแต่งตัวเหมือนกันถ้าแต่งตัวไม่เหมือนกันเรียนไม่ได้ทั้งนี้เพ่อะอะไรเพราะว่าสุสิมะศึกษาวิชาของพระร แต่งตัวแบบพรามาพระเบเจพระเจ้ายังถือว่าเป็นความรู้ที่ต่ำแต่พรามทนงตนว่าเป็นเป็นพวกพรหมเป็นเพศที่สูงไม่ได้กูนิสงมานะมันยังมีอยู่ถ้ายังแก้มานะบ่ต้องแต่งตัวเหมือนกันดูที่เขาจะยอมหรือไม่ยอมแต่ความจริงพระเบเจพระเจ้าก็คล้ายเคืงพระพุทธเจ้านะอย่าลืมมีกําลังสูงพระอรหันต์มาก เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งแต่ว่าไม่สอนใครเป็นสาธารณะต้องการเฉพาะคนที่มีศรัทธาไปหาท่านเมื่อท่านสุติมัฟังแล้วก็ตั้งใจเอาบวชก็บวชแต่งตัวเหมือนกันท่ากับหลวงผมอนงสบงทรงจีวรเหมือนกันพระปเจ้าพระเจ้าจัดหา,ามาให้แล้วก็ตั้งใจศึกษาในที่สุดไม่ช้าใช้เวลาไม่กี่วันท่านก็บรรลุเป็นพระปเจ้าระพุทธเจ้า แต่ว่าการเป็นพระปเจพุทธเจ้าท่านนั้นก็เป็นไม่นานอีกเหมือนกันอยู่ไม่นานไม่สักกี่วันนักแล้วก็เห็นจีประมาณสักเดือนจะได้มั้งทงนน่านก็ต้องนิพพานทั้งนี้พราอะไรเพราะว่าถ้าบอกกรรมประเภทหนึ่งที่ทำให้ยุสั้นจะต้องน,นิพพานมาถึงท่านทนน่านก็ต้องนิพพานกรรมประเภทนั้นก็คืออํานาจของอกุศลกรรม ที่มีโทษปาณาธิบาตมาตั้งแต่ครั้งอดีตชาติมันเข้ามาตามทันเนรบันดาเพื่อนบิสูุสมณเณรฟังแล้วก็จําไม่ด้วยนะให้ญาโยมพุทธบริษัทก็เหมือนกันเคยมาหาตมาบ่อยๆอยากจะมีอายุยืนบ้างมีโรคภัยไข้เจ็บขอใช่วยรักษาบ้างอหาตมาเองนี่ก็ป่วยมาจริงๆเข้าเป็นปีที่สามแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นเลย ท้องไส้กระบกวนเวลาที่พูดยู่เวลานี้คนหนักเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยี่สิบเจ็ดเป็นบอลวันก่อนพูดนี่ <c oughs> ตั้งใจจะมาพูดพอเริ่มจะทั้งท่ายพูดทั้งเสมหะทั้งจมูกหายใจไม่ออกมันรอดซะอย่างหนักวันนี้ก็เอาเหมือนกันแต่เบาหน่อย ในเมื่อมันเบาเว้นจาการพูดประเภทนี้มาเป็นเดือนพระก็ฟังซ้ำแล้วฟังอีกก็เลยคิดว่าในเมื่อมันไม่หายแลว้วก็ให้มันหายไปซะเองพูดให้มันตายไปเลยหมดเรื่องหมดราวในนัยตายถ้าคุยเรื่องธรรมะจิตใจมันชุ่มชื่นอาการจิตใจมันก็ดีร่างกายไม่ดีแต่ใจไม่สบายนเรื่องโทษปานติบาตเนี่ยทำให้ป่วยไข้ไม่สบาย แล้วก็ทําให้ยุสั้นผ่านตายอย่างท่านสุสิมะท่านพระปเจพุทธเจ้าทรงนาม่าสุสิมะนิพานแล้วบรนดาพระปเจพุทธเจ้าทั้งหลายก็ชาวเมืองก็พากันมองไพรสลีนะพากันทําชาวนาิปิเผาศพท่านแล้วก็สร้างสถูปสร้างเจด,ดีย์เหมือนรูปบาทความบรรจุกระโดกของท่านต่างคนต่างไหวบูชา ไม่เวลานั้นปลายโกสังฆพรามเห็นลูกชายไปนานก็คิดถึงตอนนี้เขาลืมบอกแต่ตอนต้นท่านบอกว่าต่าถาคตทําบุญเล็กน้อยแต่ได้ผลใหญ่ <c oughs> ก็ไปหาเพื่อนถามาเพื่อนลูกชายอยู่หรือเปล่าเ <c oughs> พื่อนก็บอกว่าเขาเรียนจบแล้วเขาไม่พอใจ <c oughs> เขาไม่เห็นที่สุด <c oughs> ก็ขอไปเรียนกุลสีในป่า ท่านก็ไปที่เมืองพาราณสีไปจากเมืองตักศิลาไปเมืองไพศาลีนะคิดว่าคนแถวนั้นอาจจะรู้เรื่องบ้างเห็นคนเขาชมนุมกันมีการบูชาทำบันไดทักเสียงเบียนเทียนพระสถูกก็เข้าไปถามคิดว่าคนแถวนั้นคนนี้ข่าวลูกชายเราบ้างก็ไปถามว่านี่พ่อทั้งหลายแม่ทั้งหลายได้ข่าวสุสีมะมานพมานี่บ้างไหม คนทั้งหลายเหล่านั้นทำไมเขาจะไม่รู้ล่ะกําลังเวียนเทียนพระสุูธของท่านโอ้สุติมะหรือท่านสุติมะเป็นพระปัจเจกพทธเจ้ายังนมเด็กมากอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีแต่ความดีของท่านมีมากแต่กรรมวางอย่างทําให้ท่านต้องนิพพานเสียแล้วพวกาพเจ้ากําลังเวียนเทียนกับท่านเนี่ยทําชาวมนุษย์เสร็จเสร็จก็ทําสุูธ ใช้เครื่องบรรดับแล้วก็เวียนเทียนบูชาความดีของท่านสังก็พรามในยินอางนั้นก็ร้องไห้แง่แโโง่งแล้วโหโหโหแง่แง่เดยิเด็กกร้องไห้เสีย,ยใจมากทำยังไงล่ะเขาบูชากันนี้ท่านเดินทางไม่มีอะไรก็เลยเอาผ้าของม้าของท่านดีไปอนะั่นแหละ ไปกรอบทรายข้างนอกใส่้ากมะห่อมาก็โปรยปลายทางทำให้ทางข้างๆพระสถูปนั้นราบเรียบคือขนทรายมาใช้พากมะหอ่อไม่มีอะไรใช้พากมะจนทางเรียบพอใช้ได้จะให้มันดีพระถนนนั้นไม่ได้แล้วไปเอาต้นไม้ที่มีดอกมาปลูกข้างๆพระสถูปแล้ก็น้ำมารดต้นไม้ แล้วก,ออก,ออก็มันมีอะไรทําธงก็กผ้าฉัดพระเขามาเนี่ยทำธงคือไปปักบนยอดมีร่มอยู่อันหนึ่งเข้าไปกลางบนยอดพระสถูปอานนี้กว่าพระสถูปแหลมเปียอยิางจะดีไม่ใช่นะรูปบาดคว่ำขึ้นไปได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศัสดาที่ได้ทรงแต่งกายสุ์ทั้งหลายว่าพิฆวเวดูก่อนบิสุททั้งหลาย ตถาคตทำบนเล็กน้อยเท่านี้เป็นปัจจัยให้ได้การบูชาในสมัยนี้คือที่พระเจ้าพิมิสารบูชาก็ดีพระเจ้าเมืองภัยซาลีบูชาก็ดีนาคคนทันเทวด,ดาพรมบูชาเป็นก,ก็ดกีนาคคนทันเทวจักรวาลก็ดีเป็นบารมีในสมัยที่ตถาคตเ,เป็นสังฆพรามณ์ บูชาท่านสุสีมะพระบัเจกับพุทธจเจ้าท่านกล่าวเป็นอย่างอย่างว่าการที่เขาปราบพื้นที่ให้เรียบแปดโยช์คือฝั่งนี้ห้าโยชน์ฝั่งโน้นสามโยช์รวมเป็นแปดโยชน์นั้นอันนี้สงมาจากการเกลี่ยทรายเอาทรายมาโปรย,ยปลายทําให้ทางข้างๆพระสถูกเรียบพอใช้ได้ มันไม่เรียบเหมือนถนนทําทให้มันเป็นหลุมเป็นบ่อก,ก็ไปทําให้มันเต็มนิดนิดหน่อยหน่อยเพอเป็นทางลีดทางเรียบดีกว่าเที่ยงตะวนเดินบกโหระแหง่งท่านบอกอันนี้สองนี้เป็นปัจจัยเขาปรางเขาขับปรับทางให้เรียบแต่โยติตถา,าก็จะเดินไปเ <c oughs> ลยก็อาศัยที่เอาต้นไม้ดอกมาปลูกข้างๆ้างสถูปเป็นการบูชาพระปฏิจพุทธเจ้าที่มีน,นามวสุสีมา ก็เป็นเหตุให้สองฝั่งเข้าดอกไม้ห้าสีมาโปรยปลายในระหว่างทางสูงประมาณเขาที่จะเราตะทาคตเดินไป <c oughs> การที่จะเขาจัดฉัดให้กับตถาคตก็ดีคือร่มให้กับบรรดาพระสงฆ็ดีเพราะอานิสงส์ที่ตะถาคตจัดร่มเอาไปกลางไว้บนยอดพระสถูป การที่เขาจัดธงทิวปากเรียงรายก็จตะต้นทานแลปลายทานทั้งสองฝั่งและเทวดาและพรม,มนาาจัดธงปตาจัดธงแก้วมณีแก้วประพันธ์ธงบิเศษนันกับผราศัยผ้าเขาม้าที่เราไปทําธงบนยอดพระสถูกการที่จะาคตเหยียบเมืองไผ่สา,าลีบรรดาระแรกที่เท้าถึงและฝนฝนตกใหญ่ก็เป็นปัจจัยจากการนำเอา นำเอาน้ำมารดต้นไม้ที่เป็นไม้ดอกเป็นปัจจัยฝนตกใหญ่อันนี้แหละบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณีทั้งหลายทายาติโยมพุทธบริษัท์ฟังของท่านแล้วก็จำให้ดีว่าการบาเพ็ญกุศลบุญยาราศีถ้าเล็กน้อยมันมีอนิสงม,มากอย่างนี้แต่ว่าเราจะต้องบูชากันโดยศรัทธาแท้อย่างไว้ของเรานี่ พระทำงานหน้าที่กันคนละอย่างทุกคนองค์ไม่มีใครรังเกจกันจับทั้งมีหลายๆท่านมาปรารบวรบพระที่วัดนี้เอางานเอาการจ,จริงต่างคนไม่รังเกจกันเป็ที่เชิญชมยินดีนี่เป็นความดีของพวกท่านอย่าทิ้งความดีเสียจงรักษาความดีเมืเกิดรักษาความเข้ม ดูอานิสงส์ที่พระเจ้าทรงทําเล็กน้อยไม่มีผลขนาดนี้ก็อานิสงส์ของพวกท่านละ่ะจะมาแจกแจงอานิสงส์กันที่จะไม่ไหวเนี่ยพวกท่านทํางานกันทุกประเภทใครถนัดทางไหนทําทางนั้นฝ่ายเจ้าหน้าที่อย่างเซลาน้วไร่ก็ดีทําให้โมกก็ดีฝ่ายควบคุมกากกรก,ก่อสร้างก็ดีทํางานเบตาเลจเป็นช่างทุกประเภทช่างควบคุมต่างๆทําง,า,ง,งานเกี่ยวหนังซือ ท้งมีการคล่องแคล่วในการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เห็นไป็นมาชันในปัจจุบันวัดของเราไม่ได้ตั้งโรงเรียนนักธรรมผมไม่สอนนักธรรมพ่ออะไรเพราะนักธรรมนี่ไม่จําเป็นจะต้องสอนถ้าสอนแล้วไม่รักจะเรียนมันก็สอบไม่ได้สอบได้ก็เอาเราเออะไรดีไม่ได้ไอ้ที่วัด เลวๆกันนะเป็นนักทมตร,ททรีนักรมโทนักรมเอกเป็นปาร,รนนปีนไหนตะเยนไหนเลวเยอะแยะถมเถไปและเป็นอะไรต่ออะไรกันขึ้นมาเขายกย่องสรเสริมก็ยังไม่ทิ้งเลวนั่นเพื่อการศึกษาไม่ได้ประกอบด้วยศรัทธาแต่วันดาท่านยังหลายแปากฏได้นะักรมตรีบ้างนักรมโทบ้างนักรมเอก,นะเอกบรงคัการดูเองดูหนังสือเองแล้วไปสอบจะไม่มีใครตกสอบ นี่เป็นผลความดีที่ในด้านในด้านศรัทธาตั้งใจจริงของท่านอาศัยบาร,รมีช่วยระยะโยมพูดบริษัทช่วยคนไม้คนมือประเภทช่วยด้านอาหารนี่ตายไปแล้วกินไม่ไหวถ้าเกิดใหม่ถ้าสร้างวิหารทานนี่ก็รวยใหญ่ถ้าไว้วชงทานก็นรวยใหญ่ประเภทจัดสนามหญ้าปลูกดอกไม้นี่ไม่ต้องห่วงโดยพระพุทธเจ้าท่านต้นไม้ไม่กี่ต้นมาปลกูก คนบูชาขนาดหนะักโหดทำที่ทำทางปราพื้นที่เรียบร้อะโตะมาตั้งอันนี้อันนี้สงใหญ่ท่านพันนาก็ไม่ไหวแต่ความดีทั้งหลายทั้งหมดนี้ที่ทำกันเราอาจจะทำงานไปตามหน้าที่บ้างแม่ถูกก็ตั้งอยู่ในเกณฑ์ทำให้เป็นหน้าที่จะต้องทำบ้าง <c oughs> <c oughs> แต่ว่าทุกอย่างนี้เป็นปัใจจัยให้ทุกคนเข้าถึงมรรคผล ท้งนี้เพราะอะไรคือคนที่ทำถ้าทุกท่านนี่ทำจริงๆเป็นพวกมีปัญญาบาร,รมี <c oughs> ถ้าท่านไม่มีปัญญาบาร,รมีท่านทำไมได้ถ้ามีปัญญาบาร,รมีบาร,รมีเดียวเป็นบาร,รมีครอบจักรวาลทำงานเด็ดเหนือที่อดทนได้เพราะอาศัยวิริยะบาร,รมีและกัคันติบาร,รมีรวมความความดีของทุกคนมีเพียบพร้อมแล้ว ก็สมควรที่เป็นสาวกองค์สมเด็จพระบทีตแก้วฉะนั้นขอทุกท่านเมื่อมีความดีจงรักษาความดีเมื่อเกลือรักษาความเค็มพเพราะเกลือจะไปอยู่กับส้มเกลือก็เค็มเกลืออยู่กับน้ําตาลเกลือก็เค็มเกลือไปอยู่กับยาด,ดําเกลือก็เค็มไม่ทิ้งความเค็มของเกลือชั้นใดขอพวกท่านทั้นหลายที่มีความดีแล้วจงรักษาความดีเมื่อเกลือเมื่นเกลือรักษาความเค็ม อย่าให้ความดีถอยไปเวลาหมดแล้วมิรับเพระว่าเทศจบตอนนั้นก็ลืมไปบรรดาเมื่อพระเจ้าพูดเล่าเรื่องนี้จบบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งหมดที่เป็นบุตรชนก็บรรลุปโสดาบันบ้างสิกขาคามีอนาคามีฐานก็บ้างเป็นแถวเมื่อเรื่องจบแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรนดาท่านพุทธศาสนิกชนกับเพื่อนพิสุกสันเน,นู้รับฟังทุกท่านสวัสดี